เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นตัวผมก็ฟิตตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ผมแอบเห็นเมื่อวานคุณฟิตถึงขั้นขนาดแบบลง story ท่าเลยนะน่าจะเป็น jump back kick หรือว่า turning back kick อะไรสักอย่างถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วพัดลมมันเป็นยังไงครับ
คืองี้คือผมอะคือถ้าเกิดใครเคยเรียนเทควันโดเนี่ยจะรู้สึกว่า
ครับ
มันดูง่ายนะแต่ว่าถ้าเกิดได้ทำจริงแล้วร่างกายเราจะสับสนว่ามันทำยังไงคือเวลาผมดูอะเอ้ยมันทำไงผมเลยต้องอัดหน้าจอมือถือไว้แล้วดูทีละวิว่ามันทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เลยลองทำตามเหมือนคลิปของคนเนี่ยเขาสอนง่าย
เพื่อไว้ดู
ก็เลยลองทำตามดูเฮ้ยทำได้ว่ะ
เฮ้ยทำได้
แล้วคือกลายว่าตรงกลางบ้านผมมีลานนิดนึงอ่ะ
ไว้สำหรับการหมุนตัว
มันน่าจะไม่ชนอะไรแน่ๆผมก็เลยทั้งไปทั้งกลับทั้งไปทั้งกลับแล้วแบบเฮ้ยมันคล่องว่ะเดี๋ยวไปเลยอีกรอบปึ้งแล้วรอบสุดท้าย
โล่งๆแน่นอน เฮ้ย เราก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าได้แน่
ไปโดนพัดลมแล้ว อ้าว ปึ้งแล้วภาพที่ผมเห็นค่อยๆแยกส่วนกัน
ๆมันน่าจะเป็น step แบบว่าถ้า slow motion ก็คือปึ้งปึ้งปึ้งออกไป
มันค่อยๆแบบปึ๊บปึ้ง
แล้วเป็นไงบ้างครับน้องตอนนี้ยังกลับมาอยู่สภาพเดิมไหมครับ
ผมก็เลยได้โอกาสล้างฝุ่นซะเลย ก็เลยเอาไปล้างในตอนเช้าแล้วคิดว่าพ่อผมน่าจะประกอบตอนเช้า
ถือว่าก็แบบเป็นได้โอกาสในการแบบทำความสะอาดไปด้วยนะคุณวอครับเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็เตรียมตัวคือ ก็เล่นกับหมา
อ๋อพอเราวิ่งตามน้องอ่ะมันก็จะแข็งแรงไปเรื่อย
มันก็จะฝึกเล่นกับหมาฝึกวิ่งเพราะว่าในซีนเนี่ยเราต้อง
ต้องวิ่งเยอะ
กระฉับกระเฉงมาก ต้องรวดเร็วมาก แล้วก็อ่านบททำ character ทำสมาธิอะไร เพราะว่าในซีนเนี่ยเราอาจจะมีสู้บ้างด้วย
มี action มี
สู้บ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งเท่าเขา ใช่ครับแต่ว่าอย่างน้อยเรามีโซ่
แต่เรามีเขาไว้ดูแลเราอยู่แล้ว เราไม่ต้องเก่งเท่าเขาก็ได้
ไม่แน่ อาจจะตีกันก็ได้นะในเรื่อง
รอดูครับ รอดู
ไม่รู้ว่าใครจะดูแลใครเดี๋ยวดูในเรื่องดีกว่า